สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ในเวลาที่นะครับ ความจำ iPad iPhone เราเต็มนะครับ เราสามารถที่จะนำไฟล์รูปภาพนะครับ ไปเก็บในแอปไหนได้บ้างนะครับ ผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้นะครับ เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันที่คนใช้กันเยอะเหมือนกันนะครับ แอป Google Photo นะครับ นี่นะครับ search ไปใน App Store นะครับ ก็จะเจอนะครับ คุณก็ดาวน์โหลดมานะครับทำคืนอัปเดตก็อัปเดตไปนะครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ ความจำของแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยนะครับ อยู่ที่นะครับ สองร้อยเจ็ด เอ็ม บี นะครับ นี่บางคนเนี่ย iCloud มันเต็มใช่ไหมนะครับ นี่บางคน iCloud มันเต็มแล้วนะครับ เพราะว่ามันจำกัดที่ ห้า กิกนะครับ คุณก็สามารถที่จะย้ายรูปภาพเนี่ย เอาไปไว้ใน Google Photo ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในแอปกันนะครับ อ่า นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดเปิดเลยครับ อ่า หลังจากที่เปิดมานะครับ มันก็ขึ้นให้ล็อกอินนะครับ เราสามารถที่จะล็อกอินกับ เอ่อ อีเมลได้เลยนะครับ นี่ผมก็ได้ล็อกอินไปแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับบางเครื่องนี้ยังไม่ได้เปิด sync ข้อมูลนะครับ ให้เราการกดไปที่นะครับ การตั้งค่า Google นะครับ สำรองข้อมูลและ sync เนี่ยนะครับ นี่คุณก็กดเปิดไปนะครับ มันก็กำลังนี่อัปโหลดไฟล์จากเครื่องเรานะครับ เข้าสู่ Google Photo นะครับ ซึ่งหลังจากที่เรานะครับ อัปโหลดเข้าไปใน Google Photo เสร็จนะครับ เราสามารถเพิ่มพื้นที่ว่างได้นะครับ นี่พื้นที่ว่างนะครับ นี่ เราก็ลบไป สามสิบเอ็ด รายการนะครับ ใน สามสิบเอ็ด รายการนี้ก็คือเป็นรูปในเครื่องนะครับ คุณก็ลบไปนะครับ ในเครื่อง มันก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ในเครื่องได้นะครับ แล้วรูปมันจะไปไหนนะครับ ก็มาอยู่ใน Google Photo นะครับ มันก็เป็นรูปแบบ เออเป็นรูปออนไลน์นะครับ เราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดตอนไหนก็ได้นะ แล้วถ้าเราอยากเอากลับมาในเครื่องเหมือนเดิมทำไงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สมมุตินะครับ ผมจะโหลดรูปนี้นะครับ เราทำการนะครับ กดนี่นะครับ จุดสามจุดมุมขวาบนนะครับ นี่ คุณก็กดดาวน์โหลดนะครับ ปึ๊บ อ่ะ มันก็เข้ามาในเครื่องเราเหมือนเดิมนะครับ นี่ เข้าในเครื่องเราเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็เข้ามาเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ ส่วนนะครับก็ อย่างที่บอกไปนะครับ คุณสามารถลบ รายการเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ลบนะ เพราะว่ารูปผมยังต้องใช้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ Google Photo นะครับ ก็สำหรับใครมีปัญหา เกี่ยวกับ มือถือหรือ iPad iPhone นะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ